ไปเดิน เอาไป ซื้ออะไร ไปจะไปเอาอะไรรีบไปเอา เอาอะไร ไปเอาเร็ว อย่ามัวไปเล่นรถ ไปโน่นไปเอาไปเอาอะไรไปเอาเลย ไป เร็วๆ เอาอะไรลูก ไม่เอาอันนั้นกินไม่ได้ เอา เอาไหน เลือกเอา เลือกเอาเอาไหนลูก เอาไหน ไม่มีเห็นนั้นน่ะ เอาในนี้ เนี่ยเร็วหยิบเอาจะเอาไหนเร็วหยิบเอาเร็ว อ่ะหยิบมาเร็วเร็ว เอาไหน เอาไหนลูก ใส่รองเท้าดีๆ เอาไหน อันนั้นมันกินไม่ได้
พี่แม่ไม่กับงานที่พี่เรื่องติดต่องานอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันกินไม่ได้
ไม่น้อยพี่รุ่นรอยอะพาไปถึงไม่ถึงไม่หลับตัวทับเงินพี่โตไปพี่ร่องพี่ร่องก็ไม่หลับตัวทับ
อืม
ไม่พี่แมนโทรไปบอกหาพี่รุ่นเลยเรื่องก็มาเรียกพอดียายคนเดียวเขาแผ่น้มหาบาคนนี้ชื่อแมวเขาฟ้าตามไปไปแต่นั้นหมาสำคัญอยู่ที่ร้านตามพริกลูกไอ้ดับลูกนั้นที่ร้าน
ไป เร็วเร็วเร็วๆอย่าลีลา
แต่พี่รุ่นรอโทรศัพท์อยู่
ไปถือไป ถือไปนี่แหละ หิวทุกวัน อ่าให้ ให้ป้าคิดตังค์ให้ป้าคิดตังค์
ช่วยโทรให้แหลนอยู่พวกอยู่เมียก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์นั่นโทรไปที่มีเบอร์เมียได้นั่นกับพวกก็คุยด้วยกันนั้น
ให้เขาคิดตังค์ลูกให้คิดตังค์
ฉันบอกให้โทรไปหาพี่รุ่นถ้าไม่โทรก็แกจะกลับแล้ว นั่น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 กำลังจะโทรไปหาพี่รุ่นมั้ง
<laughs> ให้เขาคิดตังค์เร็วๆคิดตังค์เร็ว
ช่วยใจบอกโทรศัพท์เลย
นะ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ไม่รู้ของใครมา ถือมา
ถือไปจ้า
เร็วๆ เดี๋ยวได้จ่ายตังค์เขา
ขอบคุณครับ
ไป เดิน ป่วนทั้งวันเลยกับการกินเนี่ย
ให้แต่จ้าแม่มาไม่ได้พาไปในบ้านนั่นไหนอยู่ข้างนอก
อืม ไปเข้าไป เดินดีๆร้อน ไปเดิน ไหนดูซิซื้ออะไรมาบ้าง ไหนเอามาดูซิซื้ออะไรมาบ้าง อ๋อ โอ้โหเหมือนเดิมใช่ไหมอาหารเหมือนเดิม ขนมเหมือนเดิม ไป ได้แล้วก็กลับ สมใจบางลำพูแล้ว อืม ได้สมใจบางลำพูแล้ว